สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรม หรือในเวลาที่เราไม่ได้ปฏิบัติก็ตาม เรามักจะได้ยินเสียง เสียงที่คอยมาตักเตือน เวลาเราจะมีเหตุการณ์อะไร เสียงนั้นคืออะไร คือญาณหยั่งรู้ หรือเป็นเทวดาที่มาคอยบอกเหตุเราเสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่าจริงๆมันก็เป็นได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเทวดามาให้นิมิต หรือว่ามันเป็นญาณพิเศษ ญาณรู้พิเศษของเราเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับญาณวิปัสสนาญาณที่เป็นญาณหยั่งรู้เกี่ยวกับรูปนามที่เป็นไปเพื่อเหตุปัจจัยของพระนิพพาน แต่เป็นญาณชนิดพิเศษ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณวิเศษ เป็นความสามารถพิเศษ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีกันทุกคน แต่สิ่งที่เราควรจะตระหนักนั่นก็คือเราปฏิบัติไปคอยสังเกตการรู้ต่างๆที่เราเรียกมันว่าญาณรู้ นี้ให้สังเกตมันให้ดี แล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมันเป็นตุเป็นตะ ต้องคอยสังเกตเรียนรู้เสียงว่าเสียงนั้นมีจริงหรือไม่จริง หรือว่าสิ่งต่างๆที่มาเตือนเรานั้นมีจริงหรือไม่จริง คอยสังเกตไปเรื่อยๆ สังเกตอย่างซื่อสัตย์กับตนเอง อย่าหลงเข้าข้างตนเอง ให้มีให้เป็น พยายามสังเกตว่ามันมาทุกครั้ง เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่มีความชัดเจนมากน้อยเพียงใด และเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า สังเกตแต่อย่าเข้าไปลุ่มหลง อย่าเข้าไปยินดีพอใจมาก ถ้ายินดีพอใจเกิดขึ้นแล้วก็ต้องตามรู้เท่าทันความยินดีพอใจเหล่านั้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องคอยบอกตัวเองไว้ว่ามันไม่ได้พาให้เรา สู่มรรคผลนิพพานได้ อีกทั้งถ้าเกิดเราเข้าไปสังเกตหรือให้ความสำคัญให้ค่ากับมันมาก มันจะพาเราเกิด เพราะเราอยากจะแสวงหาทางที่จะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น มีญาณรู้ที่วิเศษและชัดเจน เก่งกล้าในความรู้นั้นๆมากขึ้น อุปาทานก็จะยิ่งแข็งแข็งแข็งกล้ามากขึ้นด้วยความสงสัยด้วยการให้ค่า ด้วยการสังเกต หรือด้วยการที่อยากจะทำให้ญาณรู้วิเศษต่างๆเหล่านี้พัฒนาขึ้น นี่แหละเขาจึงว่าถ้าเรามีนิสัยมาทางอภิญญาและเกิดอภิญญาขึ้นจริงๆ อภิญญา สำหรับบางคนนั้นเป็นอัตตาชนิดที่แข็งกร้าที่สุดที่จะทำให้ขวางมรรคผลนิพพาน เพราะเราจะติดกับอยู่กับความสนใจอยู่กับความวิเศษนั้นๆ ไม่พาให้เราไปต่อได้ เพราะเราลุ่มหลงในอัตตาตนตนเอง อภิญญานั้นเป็นอัตตาที่เป็นเกราะหนาหนาที่สุดมากกว่าความสามารถอื่นใด มากกว่าความหลงตนเองธรรมดา ดังนั้นเราก็ต้องสงวน ประโยชน์สูงสุดไว้ให้กับตนเองด้วย บางทีถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าสิ่งใดเรียกว่าอะไร ปล่อยผ่านมันไปเลยก็ได้ เราลองคิดกับตัวเองดีๆว่าจริงๆภาวะต่างๆ ก็ไม่ได้เกิดกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเกิดแต่ภาวะ เป็นครั้งๆเป็นชั่วขณะเท่านั้นก็เหมือนกับความเจ็บปวดเมื่อยชาซึ่งเราไม่ได้เห็นว่าความเจ็บปวดปวดเมื่อยชานั้นเป็นสิ่งวิเศษอะไรก็จึงไม่ได้ให้ค่าแถมอยากให้มันไปไปเสียด้วยซ้ำแบบนี้เป็นต้นก็พยายามเสด็จพ่อองค์เพชรไม่เคยที่จะอยากไม่ให้ใครวิเศษแต่ท่านอยากให้เราพ้นกิเลสมากที่สุดและต่อไปเมื่อพ้นกิเลสแล้วหากมีพระนิพพานสมบัติจริงๆนิพพานสมบัติจะเรียกอภิญญาสมบัติที่ ปลอดภัยและบริสุทธิ์ที่สุดมามาสู่เราเองดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าคุณวิเศษจะไม่ จะไม่ถูกพัฒนาถ้าเกิดเราพัฒนาการละกิเลสแล้วเดี๋ยวคุณวิเศษก็พัฒนาตามไปด้วยเองนั่นแหละจึงขอฝากคำสอนของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ